จริงๆแล้ววันนี้ที่มาเนี่ยวันนี้นำมวลสารทั้งหมดที่มาหลอมอย่างที่เห็นหลวงปู่ได้อธิษฐานจิตนะครับเมตตา นะครับเพื่อเอามวลสารนี้ไปทำเหรียญรุ่นรวยท่วมล้นโกฏิล้านล้าน รวยท่วมล้นโกฏิล้านล้านนี่ไม่ใช่ผมตั้งนะความหมายคือ คนใช้อย่ารวยรวยท่วมอ่ะรวยท่วมแล้วล้านโกดหนึ่งโกดเนี่ยไปดูหนึ่งโกดเท่ากับ10 ล้าน นะครับรวยท่วมละล้นโกดล้นแล้วเนี่ยนะแล้วก็ยังล้านล้านอีกเอาล้านไปคูณ โกดหนึ่งโกดเท่ากับ20 ล้านคือรุ่นเนี้ยท่านเขียนรุ่นให้ด้วยแล้วก็ท่านเขียนยันให้ด้วยแล้วท่านอนุญาตให้สร้างเป็นรูปท่าน แล้วที่ขอบเหรียญเนี่ยที่มาเนี่ยจะเขียนว่าบารมีคือบารมีของท่าน ชนะมาร ชนะจน168ชั้นล่างมีรวยรวยรวยที่ขอบนะฮะแล้วก็ความตั้งใจที่เกิดขึ้นเหรียญรุ่นนี้ด้วยความเมตตาของท่านอนุญาตให้เราสร้างเหรียญรุ่นนี้เพื่อนำปัจจัยไปทำอุทยานพุทธอุทยานที่นครสวรรค์ให้สำเร็จนะเงินไม่ต้องให้ท่านท่านไม่เอาเขานะท่านบอกทำเหรียญรุ่นนี้เราก็เลยเป็นที่มาของในการ ทำเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาทำเพราะว่าท่านมอบหมายท่านเมตตา เราก็โอกาสหนึ่งเราได้ทำประโยชน์ให้แก่ศาสนานะฮะเพื่อสืบทอดหรือทำอุทยานที่มันไม่สำเร็จให้มันเสร็จเราก็ถือว่าเป็นประโยชน์เราจึงสละเวลาและสละทั้งทรัพย์และทั้งทีมงานเราเต็มใจทำเพื่อให้สำเร็จและให้ออกมาสวยงามเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญครั้งแรกครั้งประวัติศาสตร์ที่ผมได้มาทำหลวงปู่ศิลาด้วยความเมตตาของหลวงปู่แล้วเชื่อเหลือเกินด้วยบารมีของท่านก็ขอให้ศิษยานุศิษย์ทุกท่านเนี่ยได้เหรียญรุ่นนี้ไปนะก็จะ ประสบความสำเร็จหรือว่าเป็นสิริมงคลต่อตัวท่านและครอบครัวหรือผู้ที่ครอบครองแล้วกัน
เป็นที่เรียบร้อยดีแล้วนั้น
บิ๊กเต่าเนี่ยที่มาที่เป็นเหรียญรุ่นนี้ก็คือไปจับพระไปดำเนินคดีพระ ที่จับทีนี้ที่นครสวรรค์เนี่ยมีอุทยานที่สร้างไม่เสร็จ เขาก็เลยคิดปรึกษากับหลวงปู่หลวงปู่เขาไปเยี่ยมบิ๊กเต่าเขาก็เลยบอกอ้าวงั้นก็ทำเหรียญหลวงปู่เอาเงินนะไปทำอุทยานให้เสร็จและที่มาของเต่าก็เป็นที่ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ เพราะเต่าเองก็เลยมามอบกับเราสนิทกันว่าพี่ป๋องมาช่วยงานหน่อยเราก็เลยมาช่วยและวันนี้เราก็มีหน้าที่มาทำมวลสารมีหน้าที่มาพุทธาภิเษกให้เรียบร้อย นะฮะวันนี้ก็มีส่วนหนึ่งที่ให้ ชาวบ้านได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่จำนวนเนี่ยจำนวนจำกัด เขาให้สร้างแค่ 25,000 องค์เท่านั้นเพราะฉะนั้นก็วัตถุมงคลรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ รู้กันเลยว่าบิ๊กเต่าทำแล้วก็เอาไป ทำอุทยานให้เสร็จเป็นรุ่นพิเศษที่หลวงปู่อนุญาตเป็นวาระสำคัญนะงานประทายข้าวเปลือกเนี่ยเขาจะมีแค่2รุ่น รู้สึกจะมี รุ่นเหนือดวง3ของอาจารย์ลิงด้วยนะอาจารย์ลิงก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่แล้วท่านก็ เมตตาเราแล้วก็อำนวยความสะดวกทุกอย่างเพื่อมาร่วมงานกันในวันประทายข้าวเปลือกนะครับก็จะปลุกเสกด้วยกันแล้วก็จะออกพร้อมกัน